อืม
ขมค่ะ มันก็ขมรสชาติแบบ แซ่บคือเก่าแล้วพ่อครัว
อืม
อืม
คือเก่าคือเก่า อืมต้องอยู่เขานะ
ไม่ได้เข้าคลิปกับเพิ่นเหิงอะไรแบบนั้นแม่นหยังเฮ็ดงาน
มา
สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อจ้ามื้อนี้สาวในสิพามากินตำซั่วพวงไข่กับบ่แอแล้วจ้ามามามาแซ่บนำกันเด้อจ้าเอาเลยค่ะผักเฮาก็มีผักสลัด
มาพี่น้อง มาเลยพี่น้องเด้อ
ผักสลัดขม
คนโก้คนโก้นี่เห็นบ่คนโก้นี่
มา ตำซั่วพวงไข่เมนูโปรดคัก
อืม มีคมปะ
ขมขมก็กินนะ
เอา พังอะไร
อืม เข้ากันแหละขมขมมะระยังกินเลย
อืมเออมันคือคือมันละดอก
อ๋อ อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินตำพวงพวงไข่ อืม
ขมค่ะ มันก็ขม เราตับกินดิ กินลกไข่บ่ เข้าบ่เข้า อืมมันง่าย
บ่เอา บ่เอาเขา
เอาเลยจ้ะ อืม รสชาติแบบ แซ่บคือเก่าแล้วพ่อครัว
อืม
อืม
โอ้แซ่บแซ่บ อืม คือเก่าคือเก่า
แซ่บ ฝีมือ ฝีมือพ่อครัว ตำให้เราก็ไป อืม
อืมต้องอยู่เขานะ อืม
ไม่ได้เข้าคลิปกับเพิ่นเหิงอะไรแบบนั้นแม่นหยังเฮ็ดงาน ใกล้ปีใหม่เนี่ยก็เก็บเงินแล้วบัดนี้ <laughs> อืมกินปีใหม่พี่น้อง
อืม
อืม ใกล้จะปีใหม่แล้วเขาก็ใกล้จะกลับบ้านละเราบ่ได้กลับเนาะ บ่มีเงินแล้วค่ะ ปีนี้ล่ะ
มันอึดเป็นลิ้นอยู่
บ่มี
เล่นกันไหนมือหลัง ไปเกี่ยวทั้งหมด
นะ
เงินเงิน
เงิน นี่เหรอ <laughs> เขาก็บ่เอาดิไปตลาด อ๋อ เห็น เป็นเป็น พึ่ง
เรือคมบ่
ไม่คมนะ กินเผ็ดๆเนี่ยเข้ากันนี่ ผักมันก็เลยเป็นคม ผักเริ่มแหลมนั่น
ก็มาคมตัว ต้อง ห่อไว้
เอากินแล้วเด้อลุงเอ้ย <laughs> มักซิดา มันมีแบบกงโมกงโมโมเอามักซิดา
แขวนไว้นี่
ไข่ได้ทำเนี่ยตีออกเนี่ย กับข้าว มีไข่ด้วยค่ะ แกะเอากับเบิ้งนะ มีไข่นะ
ปล่อยเชียว อืม บอยบอยเนี่ย ไข่ไข่เอาเอาบ่
อืมอืม แซ่บบ่บัด
กับมันนะ เอามาโกเอามาโก
ดูต้องลงน้ำปลาแดก ว่าจะกินตำซั่วปลาหมึกหางแพงว่ะพี่น้อง
อืม
เพิ่นว่าผักขม
เงินยังบ่มีละ
อยากกินปลาหมึก อยากกินกุ้งเผา บ่เอา
นั่นแม่ตำ
เอาจ้ะ อืม
อืม โอ้ยบ่อยู่มันกินข้าวมันกินข้าวจะพันงาน
พอแล้ว ว่าบ่เอา ไก่ ฮะ
มันได้ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี เผ็ดได้ เอฟ ซี เอ้ย
อืม
อ่ะพี่น้อง หมดแล้วค่ะเนี่ยยังเหลือแต่เครื่องเทศนี่แหละเนาะอ่ะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้ะพี่น้องเอากากเข้าว่าสวัสดีจ้า